แต่ว่าคน สมัยนี้ไม่เข้าใจได้ง่ายง่ายนักเพราะเขาหลงมากเกินไปในเรื่อง จะรักจะโกรธจะเกลียดจะกลัวหลงความอร่อยอร่อย มากเกินไปพูดตถาตานี่เขาก็ฟังไม่ค่อยถูก เช่นเดียวกับผมเคยพูดเรื่องจิตว่าง เขาฟังไม่ถูก ส่วนหนึ่งฟังไม่ถูก แล้วก็ พูดกระทบกระเทียบกันนะกันนะด่าว่าล้อเลียนไปตามเรื่องเพราะเขาฟังไม่ถูกก็มาจิตว่าง กลายเป็นเรื่องเสียหายไปเลยจิตว่าง นี่เรื่องเช่นนั้นเองก็เหมือนกัน คนที่ฟังไม่ถูกมันจะเห็นโอ้คำพูดไร้สาระ มาบ้าบอใช่อะไรไม่ได้ แต่ว่าคำว่าเช่นนั้นเองคือหัวใจของพระพุทธศาสนา ถอดรูปออกมาจากอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปาโท เป็นหลักที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วเคารพเลยเคารพทันทีเลย เคารพธรรมะที่ตรัสรู้คืออิทัปปัจจยตา หัวใจของอิทัปปัจจยตาคือคำว่าตถาตา นั้นเมื่อคุณสวดมนต์ แปลบทปฏิจจสมุปบาทมันจะมีคำเหล่านี้ ตถาตาอวิตถาตาอนัญญตตา อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปาโทนะ พอสวดทั้งบทนี้เคยนึกถึงไอ้ที่ผมพูด อย่าสวดอย่างนกแก้วนกขุนทองไปเสียหมด ไอ้ตถาตานะมันจะทำให้ มั่นคงมั่นคง ไม่มีอะไรทำให้เปลี่ยนแปลงได้ มีคนเข้าถึงตถาตาแล้วก็หมดปัญหา เป็นพระตถาคตไปเลย ตถาคตะตถาแปลว่าตถาตาคตะแปลว่าถึงตถาคตแปลว่าพูดถึงตถา อริสัจสี่เรียกว่าตถานี่ในพระบาลี ถึงสิ่งที่เป็นเช่นนั้นเองคือเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คืออสังขตะคือนิพพานคือวิสังขารคือ แล้วแต่จะเรียกมีคำเรียกเยอะแยะไปแต่ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันเปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยวนี้เราก็มาดูกัน โดยความรู้ ธรรมดาธรรมดาเนี่ย ว่าอะไรบ้างที่มันไม่เป็นเช่นนั้นเองตามแบบของมัน ความทุกข์ก็ดีความสุขก็ดีความอะไรแพ้ก็ดีชนะก็ดีได้กำไรก็ดีขาดทุนก็ดีกี่คู่กี่คู่กี่คู่มาจับดู ล้วนแต่มีความเป็นเช่นนั้นเองเป็นไปตามกฎแห่งเช่นนั้นเองคืออิทัปปัจจตา มันเลิกไปเลิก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 ไปหลงรักหลงโกรธหลงเกลียดหลงกลัว นี่ความรู้ที่จะแก้ได้ ทีนี้ปัญหาต่อไปมันก็เหลืออยู่แต่ว่าทำไมจะเอาทำอย่างไร จึงจะเอาความรู้นี่มาใช้ได้ ทันท่วงทีทันเวลา นั่นก็คือสติคือสติ เดี๋ยวนี้สติไม่พอนี่ อะไรมากระทบกันแล้วอร่อยอร่อยจมปลักไปแล้วพรุ่งนี้จึงตถตา แล้วมันจะช่วยกันได้ เรื่องมันเกิดที่นี่เดี๋ยวนี้แล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้จึงจะตถตานี่ก็ตายเลย ฉิบหายหมด มันต้องมีสติมีอะไรมาถึงข้าวมาเผชิญข้าวก็ตถตารับหน้า กระเด็นออกไป เพราะฉะนั้นการมีสติที่เพียงพอเท่านั้นจะช่วยได้ มีแต่ความรู้ไม่พอหรอกมันไม่มานี่ ความรู้มันไม่มามันนอนหลับที่ไหนก็ไม่รู้ สติต้องไปปลุกเอามาเอามาทันควันที่ว่ามัน มีเรื่องแล้วมีเรื่องทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางผิวหนัง แล้วมีเรื่องแล้วสติ เข้ามาทันเอาตถตามาด้วย ไอ้สิ่งเหล่านั้นมันก็เลยถูก กระทำให้เลิก ให้หมดความหมายให้หมดฤทธิ์หมดเดช ไม่ปรุงแต่งจิตใจได้ ท่านอุตส่าห์ฝึกสติให้มากๆสิ มีวิธีฝึกหลายอย่าง วิธีฝึกที่ดีที่สุดคือแบบที่เรียกว่าอานาปานสติ ฝึกอานาปานสติ เรื่อยๆไป จะมีสติเพียงพอ สำหรับจะไปเอาตถตาคือความรู้มาใช้ ทันควันทันเวลาที่อารมณ์มันมากระทบ ถ้ามันเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบ สตินี้ถ้ามีพอแล้วมันจะเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบ ถ้ามันไม่มีไม่พอแล้วมันก็ไม่มาแล้วมันก็คลานเป็นเต่ามา มันก็ไม่ทันนะ แต่เรื่องกิเลสก็มันเป็นสายฟ้าแลบ มันอุตส่าห์หน่อยขยันหน่อย ฝึกสติไว้เรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน จนเป็นผู้มีสติ เพียงพอ สติเพียงพอนี่ก็หมายความมาเร็ว ทันเวลา สติเพียงพอคือสติมาเร็วทันเวลา ปริมาณไม่ค่อยสำคัญนะ แต่ต้องการความเร็วที่มาทันเวลา เป็นเรื่องของสติ ปริมาณมากพอเป็นเรื่องของปัญญาความรู้เรื่องตถตานั่นให้มันมากพอแล้วสติให้มีความเร็วพอ เอาความรู้ตถตามาทันเวลา แล้วก็เราก็ไม่ตกเป็นฝ่าย ที่กิเลสจะเกิดขึ้น ลากตัวไป นั่นก็ควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ สำรวมสังวรคุ้มครองป้องกันตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ แห่งด้วยอำนาจของสติ ประพฤติอย่างนั้นน่ะคืออัฏฐังคิกมรรคน่ะ เพราะว่าไอ้ตถตานั่นคือสัมมาทิฏฐิสูงสุดนะ มันก็ต้องการอย่างยิ่งอยู่แล้วที่จะดับ ทุกข์จะออกมาจากความทุกข์ แล้วสติมีพอไม่ผิดพลาดทางกายทางวาจาทางอาชีพทางความเพียรทางอะไร แล้วจิตก็มั่นคง คือสมาธิก็สติอีกเหมือนกัน มันเป็นอยู่อย่างถูกต้อง สำหรับจะไม่เกิดความทุกข์ แต่เราจะไม่พูดให้ยืดยาวยืดยาดหลายเรื่อง9 เรื่อง 10 เรื่องผมก็ไม่ค่อยชอบแล้วเดี๋ยวนี้ พูด2 เรื่องมีสติก็มีตถตา มีสติ แล้วก็มีปัญญาคือตถตาพอแล้ว สมาธิรวมอยู่ในนั้นรวมอยู่ในสติ แล้วก็รวมอยู่ในปัญญาด้วย เมื่อทำอยู่อย่างนี้มันเป็นศีลของมันเองไม่ต้องแยกศีลออกไปปฏิบัติจนตายก็ไม่มีศีล เพราะมันยึดมั่นถือมั่นในเรื่องศีล ปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันมีศีลดีที่สุดเป็นอัตโนมัติ มันไม่มีทางจะผิดได้ ทำอานาปานสติ จะทำให้มี ศีลอยู่ในตัวนั้นมีสติอยู่ในตัวนั้นมีปัญญาอยู่ในตัวนั้นมีสมาธิมี ครบหมดแหละที่ต้องการ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ที่เรียกว่าพละห้าอินทรีย์ห้ามันครบโดยอัตโนมัติอยู่ในนั้น เพราะปฏิบัติถูกแล้วมันมาเองเป็นอัตโนมัติครบอยู่ในนั้น ถ้าเราจะพูดกันเป็นธรรมดาธรรมดาก็มีสติฝึกสติให้เร็วให้พอ เมื่อมีปัญญา พอคือว่าตถตา ที่มันก็ มีความมั่นคงอยู่ในตัวมันเอง เมื่อจิตใต้สำนึกเวลาหลับไปแล้วใต้สำนึกก็จะไม่ปรุงไปในเรื่องของกิเลส นี่ก็มีความ บริสุทธิ์ผ่องใสแจ่มใส เกลี้ยงเกลาว่องไวไปตามแบบของธรรมะ นี่เรียกว่ามันมีชีวิตเย็นมีชีวิตเย็น จิตมันบริสุทธิ์เข้มแข็ง ว่องไวในการ คิดนึกคือสติจิตว่องไวก็คือสติ คืนพูดจำแนกแจกแจงมันก็มากแหละผมไม่เคยชอบนะ ตั้งแต่จำเป็น อย่างนี้ก็จะพูดแต่เพียงว่า มาบวชกันทั้งทีก็ให้ได้ความรู้เรื่องพระธรรม หรือพระศาสนาที่จะเป็นประโยชน์ คือขจัดชีวิตร้อนๆแบบร้อนออกไปก็ได้ ให้มันกลายเป็นชีวิตแบบเย็นแล้วก็เย็นไปจนตาย อันนั้นทำได้ก็มีสติมากพอมีปัญญามากพอ ปัญญาในที่นี้คือความรู้เรื่องว่าอย่าไปเอากับมันมันเป็นเช่นนั้นเอง ตามธรรมชาติเช่นนั้นเองอย่าไปหลงกับมัน เราเคยหลงมามากมายแล้ว หลงรักหลงโกรธหลงเกลียดหลงกลัว ไปหลงในของเป็นคู่คู่ หลงในเรื่องได้หลงในเรื่องเสียหลงในเรื่องแพ้หลงในเรื่องชนะ เรื่องกำไรเรื่องขาดทุนเรื่องมั่งมีเรื่องยากจน มันหลงกันมามากมายแล้ว อย่าไปหลงในเรื่องดีเรื่องชั่ว ให้อยู่เหนือนั่นเสียเถิด ความชั่วก็กัดเอาความดีถ้าไปหลงกับมันมันก็กัดเอาหลงดีบ้าดีนะ จะชิบหายหมด ตถาตาตัวเดียวช่วยได้ ทำชีวิตร้อนเป็นชีวิตเย็นได้ เอาไปจารึกแขวนคอว่ากันดี รู้ตรงไหนที่มันก็เหลือบเห็นได้ง่ายๆ เขียนคำว่าตถาตาไว้บ้าง แม้จะเขียนในส้วมก็ไม่เป็นไรนะ มันศักดิ์สิทธิ์พอที่จะไม่เปลี่ยนแปลงนะรับรองว่าตถาตานี่จะไม่เปลี่ยนแปลง มันจะไปเขียนในส้วม แต่คงไม่มีใครทำ เขายึดถือขนบธรรมเนียมประเพณี พระพุทธรูปทุกองค์ควรจะจารึกคำว่าตถตา โดยเฉพาะที่ผ้าทิพย์ ที่ปกลงมาที่ฐานพุทธชีตรงนั้นนะ เขียนคำว่าตถตาตถตาให้ทุกองค์